ม, ble, ม,ม, ident, มันเบรกระวัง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 มันเบรกเฮ้ยจอดไม่เร wow wow wow! hey! ีย้ควายเฮ้ยจอดไม่ตัดควายอย่างเลยพี่โดนเลยพี่โดนเลยเฮ้ยไปก้าไปจ้าแก้จ้าเก็บเว็ดเดอน จอดเด้อจอดเด้อจอดเด้อไอ้ห่าเอ้ยจอดเด้อจอดเด้อค่อยๆคุยกันพี่จอดเด้เอค่อยๆคุยก well! ันพ exactly. <realmente> ี <ays over. S 1> ่ค่อยๆคุยกัน โอ้ยนะ้าสุดยอดปลป่อยมันปล่อยมันอยากหนีปล่อยมันโอ้โหยนะ้าสุดยอดจริงๆผมผมยอมรับน้าเลยสุดยอดเ yeah! ย,ยียเว้ย